ฝืนชะตาชายาอสูร ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบ คืนก่อนการทดสอบ หนึ่ง เหอะ สีหน้าของสตรีในอภรณ์สีขาวยิ่งทะมึงทึงขึ้นทุกขณะจิต ดวงตาคู่งามจ้องมองไปที่กู้รั่วอวิน สาวน้อยสิ่งที่ควรชี้แนะเจ้าข้าก็ทำไปแล้วแต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่ฟังหากเจ้ายังดื้อรั้นเช่นนี้ต่อไป หากเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆขึ้นก็อย่าโทษว่าข้าไม่เตือนเจ้า เมื่อพูดจบนางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรอีกแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ไม่ใช่ว่านางดูหมิ่นกู้รั่วอวิน แต่เป็นเพราะสตรีนางนี้ยังเยาว์วัยเกินไป ด้วยอายุเท่านี้ของนางจะมีความสามารถอะไร สาวน้อย ผู้อาวุโสจิ๋วนิ่งเงียบครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ข้าจะให้เจ้าลองดูสักครั้งหากเจ้ารักษาข้าให้หายได้จริงๆข้าจะมอบผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นี้แก่เจ้า ได้ กู้รั่วอวินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ค่อยๆย่างเท้าไปใกล้ผู้อาวุโสจิ๋วหลังจากนั้นจึงวางมือลงบนไหล่ของเขาอย่างแผ่วเบา ในชั่วขณะนั้นพลังวิญญาณไหลผ่านฝ่ามือของนางค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างของเขาร่างของชายชราสั่นสะท้านขึ้นค่อยๆหลับตาลงในวินาทีนั้นเขารู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ใช่มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้สัมผัสมาหลายปี หลายปีมานี้เขารู้สึกว่าในชีพจรของเขามีสิ่งปฏิกูลฝังอยู่ เขาไม่เคยรู้สึกสบายอย่างนี้มาก่อน ราวกับได้ชำระร่างกายด้วยน้ำเย็นๆรู้สึกสบายจนทำให้เขาครวญครางออกมา แต่ในตอนที่เขาปรารถนาจะดื่มด่ำกับความรู้สึกนี้ต่อไป กู้รั่วอวินก็หยุดยั้งพลังวิญญาณที่ฝ่ามือ สาวน้อยไม่มีแล้วหรือ ผู้อาวุโสจิ๋วกระพริบตาปริบๆมองกู้รั่วอวินอย่างประหลาดใจ มองเห็นความรู้สึกงวยงงที่สะท้อนออกมาจากในตาอีกฝ่าย กู้รั่วอวินขบขันขึ้น ท่านคิดว่าช่วยท่านชำระล้างจุดชีพจรง่ายนักหรือ ข้าเคยพูดไปแล้วข้ามั่นใจแค่แปดในสิบส่วนเท่านั้น เวลานี้ข้าทำได้แค่ชำระล้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากคิดจะทำมันทั้งหมดต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน ที่จริงแม้เป็นกู้รั่วอวินในชาติก่อน คิดจะชำระล้างชีพจรทั้งหมดก็ไม่อาจทำได้โดยง่ายแต่ในชาตินี้นางสามารถ อาศัยเจดีย์เทพช่วยผู้อาวุโสจิ๋วชำระล้าง เพียงแต่ว่าต้องใช้สิ่งแลกเปลี่ยนนั้นไม่น้อย เห็นได้ชัดว่ากู้รั่วอวินไม่ปรารถนาจะจ่ายค่าตอบแทนมากมายเช่นนั้น เพื่อช่วยคนที่ไม่มีความสัมพันธ์อันใดกับตน ฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสจิ๋วกลั้วหัวเราะเสียงดัง เขาลูบเคราของตนก่อนจะเอ่ยออกไปอย่างพึงพอใจว่า สาวน้อยความสามารถของเจ้าข้าได้เห็นแล้ว เช่นนี้เถอะข้าให้เวลาเจ้าหนึ่งเดือนก่อนถึงเวลานั้นข้าจะมอบผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่เจ้าก่อน ขอบคุณ กู้รั่วอวนเผยยิ้ม จุดจบของเหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดว่าผิดไปจากที่คาดทุกคนต่างคิดไม่ถึงว่ากู้รั่วอวินจะช่วยชายชราผู้นี้ได้จริงๆ โดยเฉพาะคนของพรรคโอสถมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสีหน้าบูดเบี้ยว ทำราวกับว่ากู้รั่วอวินได้แย่งสมบัติของพวกนางไป ผู้อาวุโสจิ๋ว หลงเยวขมวดคิ้วมองกู้รั่วอวินก่อนจะเบนสายตาไปยังผู้อาวุโสจิ๋ว ข้าคิดว่าท่านควรจะรอให้ร่างกายหายเป็นปกติก่อนแล้วค่อยมอบผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่นาง ไม่อย่างนั้น ใครจะไปรู้ว่านางมีความสามารถนี้จริงหรือไม่ คำพูดนี้ดูจะสมเหตุสมผลผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบข้างต่างพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย สิ่งที่แม่นางหลงเยว่พูดนั้นถูกต้อง สตรีนางนี้ยังไม่ได้รักษาชายชราจนหายดี ใครจะยืนยันได้ว่านางมีความสามารถจริงๆไม่ได้แกล้งทำถึงอย่างไรก็เป็นแค่สาวน้อยวัยสิบกว่าปีเท่านั้น หากสามารถรักษาโรคชีพจรอุดตันได้จริง นั่นก็ถือว่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว แต่ว่าหลังจากที่หลงเยว่เอ่ยออกไปดังนั้น กู้รั่วอวินได้ป้อนผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ให้แก่แมวน้อยในอ้อมแขนของนางไปเสียแล้ว การกระทำของนางรวดเร็วจนไม่มีใครหยุดยั้งได้ทัน ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คืนก่อนการทดสอบ สอง ครั้งนี้ไม่เพียงแค่สตรีในอภรณ์สีขาวเท่านั้น แม้แต่หลงเยว่ก็มีสีหน้าทะมึงทึง สายตาดุดันของนางมองกู้รั่วอวิน ที่ป้อนผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่แมวน้อย นางกำหมัดแน่นจนร่างสั่นสะท้านขึ้น ข่าวคราวของผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ง่ายเลยกว่านางจะได้มา เพื่อมันแล้วนางเตรียมตัวมาอย่างดี แต่เมื่อเดินมาได้ครึ่งทาง กลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกทั้งสตรีผู้นี้ยังป้อนผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แก่สัตว์วิญญาณที่ไม่มีประโยชน์ในการสู้รบ นั่นคือผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นของล้ำค่าที่จอมยุทธมากมายปรารถนาจะได้มาครอบครอง แต่ว่ากู้รั่วอวิน กลับมอบของล้ำค่าเช่นนี้แก่แมวน้อยตัวหนึ่ง ทำเช่นนี้เหมือนต้องการดูหมิ่นนางใช่เท่าที่หลงยอเว่มองรั่วอวินจงใจอีกฝ่ายต้องการดูหมิ่นนางจึงทำเช่นนี้ กู้รั่วอวินเจ้าจงใจใช่หรือไม่ แน่นอนผู้ที่คิดเช่นเดียวกับหลงยอเว่ไม่ได้มีนางแค่คนเดียว หลงยอเว่ยังไม่ทันเอ่ยอะไรออกมาสตรีในอาภรณ์สีขาวซึ่งยืนอยู่ด้านข้างมองกู้รั่วอวินอย่างเดือดดาล ข้ารู้ว่าเจ้าคิดจะแก้แค้นต่อความอับอายที่ถูกพวกเราพรรคโอสถดูหมิ่น แต่ไม่ว่าเจ้ามีความแค้นมากมายเพียงใดกับพรรคโอสถก็ไม่ควรดูถูกของล้ำค่าเช่นนี้ เจ้าทำเช่นนี้เหมือนคิดจะเป็นศัตรูกับทุกคน กู้รั่วอวินเลิกคิ้วคำพูดนี้ทำให้นางสังเกตเห็นว่าทุกคนมองมาที่นางอย่างเสียดาย ท่าทีเช่นนี้ราวกับนางไปแย่งสมบัติของพวกเขาไป ในเมื่อผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือข้า ข้าอยากจะให้ใครก็ย่อมได้ แม้ข้าจะทำลายก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเจ้า กู้รั่วอวินเหยียดยิ้มเย็นหันกลับมามองสตรีในอาภรณ์สีขาวที่มีความโกรธอยู่เต็มดวงหน้า แต่ข้าไม่เข้าใจข้าแตะต้องของของข้าจะถือเป็นศัตรูกับทุกคนได้อย่างไร นึกไม่ถึงว่าคนของพรรคโอสถจะไร้ยางอายเพียงนี้ ถึงขนาดมาวุ่นวายกับสมบัติของคนอื่น ได้ฟังดังนั้นผู้คนต่างเผลอพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย แม้ชายชราท่านนี้จะถูกสาวน้อยตรงหน้าหลอกแต่ถึงอย่างไรก็ตามผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขาก็มอบแก่นางไปแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ว่าแม่นางผู้นี้จะมอบมันให้กับใคร ล้วนเป็นสิทธิ์ของนางคนอื่นๆแม้จะเสียดายก็ไม่อาจยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของนาง ราวกับรู้สึกถึงสายตาดูถูกดูแคลนสีหน้าของสตรีในอาภรณ์สีขาวก็เปลี่ยนไปนางคิดจะพูดบางอย่างแต่ก็ถูก หรงยอเว่ปรามไว้เสียก่อนอีกฝ่ายส่ายหัวเป็นเชิงห้ามสตรีนางนั้นจึงกลืนคำพูดนั้นกลับลงคอ แม่นางกู้หรงยอเว่ค่อยๆเปิดปากพูดเจ้าไม่รู้ถึงสถานการณ์ของยุทธภพในเวลานี้หรือข้ามองแล้วว่าพรสวรรค์ของแม่นางกู้ก็ไม่เลวหากเจ้าใช้ผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่ว่าจะเป็นประโยชน์แก่ยุทธภพแต่เจ้ากลับมอบมันแก่สัตว์วิญญาณเช่นนี้ก็มีแต่จะสิ้นเปลือง อวินเหยาที่เพิ่งกลืนผลไม้นั้นลงไปยังไม่ได้แปลงร่างก็ได้ยินคำพูดของหรงยอเว่เสียก่อนสายตาทอแววเหี้ยมเกรียม ดวงตาคู่งามทอแววดุดันมองหรงยอเว่อย่างเย็นชาราวกับใบหน้าของนางเกลื่อนไปด้วยความดูถูก ข้าบอกไปแล้วผลวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ข้าจะมอบมันให้กับใครก็ได้ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้าข้าฝึกพลังลมปราณให้ก้าวหน้าก็ไม่ได้ทำเพื่อยุทธภพข้าทำเพื่อตัวเองเจ้ามองข้าสูงส่งเกินไปกู้รั่วอวินมองใบหน้าหยิ่งยโสของหรง ยอเว่ด้วยสายตาราบเรียบก่อนจะดึงสายตากลับมาเสี่ยวเย่พวกเราไปหาพวกหลินหลังกันเถอะ ได้เซียนเป๋เย่พยักหน้ารับจนถึงเวลานี้เขาก็ไม่สนใจที่จะเบนสายตาไปสนใจใคร ช้าก่อนเหมือนหรงยอเว่คิดจะพูดบางอย่างทันใดนั้นคลื่นลมรุนแรงพุ่งจู่โจมมาจากด้านหน้าเหมือนมันถูกมือปริศนาออกแรงผลักฝ่ามือนั่นกระแทกเข้ากับอกของหรงยอเว่อย่างจังนางยังไม่ทันได้ดึงสติกลับมาก็กระเด็นออกไป ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง คืนก่อนการทดสอบ สาม ในขณะเดียวน้ำเสียงทุ้มต่ำและแหบแห้งถูกส่งมาพร้อมในตาที่ดุดัน ไสหัวไปหรงยอเว่นิ่งอึ้งไปในตอนที่เงยหน้ามองอีกฝ่ายก็สบเข้ากับดวงตาสีโลหิตคู่นั้นอย่างจัง เส้นผมสีเงินดูเทพเซียนลู่ไปตามแรงลมกลางอากาศอาภรณ์ของเขาราวกับย้อมด้วยโลหิตรูปโฉมของเขาหล่อเหลาจนไม่อาจสรรหาคำใดมานิยามได้แค่หล่อเหลาจนถึงเพียงนี้ก็เกินพอแต่บุรุษผู้นี้ยังมีกลิ่นไอเฉพาะตัวที่รวมเอาความเป็นเทพและมารรวมไว้ด้วยกันมันทำให้ผู้คนหายใจติดขัด เสี่ยวอวินเซียนเปเย่เดินกลับไปหาคู่รั่วอวินใบหน้าที่เคยเกลื่อนไปด้วยความอำมหิตกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่มีใครขวางเจ้าแล้วในรอยยิ้มนั้นทำให้ทั้งท้องนภาและผืนดินดูจืดจางลง ทั้งยังทำให้ผู้คนมากมายตกตะลึงจนลืมหายใจพวกเขามองใบหน้านั้นอย่างนิ่งอึ้ง ศิษย์น้องหรงยอเว่สตรีในอาภรณ์สีขาวรีบวิ่งเข้าไปหาหรงยอเว่เอ่ยถามด้วยท่าทีกระวนกระวาย ศิษย์น้องหรงยอเว่เป็นอะไรหรือไม่หรงยอเว่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมามองตามหลังเซียนเป๋เย่ที่เดินจากไปอย่างมึนงงเพ้อกับตัวเองเหมือนข้าได้พบคนที่ข้าตามหามาทั้งชีวิตแล้ว ตั้งแต่แรกนางก็ให้ความสนใจกับบุรุษผมสีเงินผู้นั้นแล้วแม้เขาจะรูปโฉมหล่อเหลาปานใดแต่เขาก็ติดตามตระกูลตงฟางมาดังนั้นนางจึงไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาแต่คิดไม่ถึงว่าบุรุษที่นางไม่เห็นอยู่ในสายตาผู้นั้นจะมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ถึงอย่างไรสตรีในโลกนี้ก็ล้วนชื่นชอบบุรุษผู้แข็งแกร่งหากมีแค่รูปโฉมที่งดงามก็ไม่เท่าใด แต่หากมีพลังที่แข็งแกร่งด้วยแล้ว สตรีมากมายย่อมต้องยอมสยบแก่เขา เห็นได้ชัดว่าหลงยอเว่ก็เป็นสตรีประเภทนั้น ศิษย์น้องหลงยอเว่สตรีในอภรณ์สีขาวนิ่งอึ้งไปด้วยพรสวรรค์และฐานะของศิษย์น้องหลงยอเว่บุรุษที่ตามเกี้ยวนางมีมากมายจนนับไม่ถ้วน แม้แต่ในไตรทันธรณีก็มีศิษย์ที่หมายตานาง แต่ศิษย์น้องรสนิยมสูงไม่ว่าบุรุษผู้นั้นจะเลิศเลอปานใด ก็ไม่อาจครอบครองหัวใจของนางได้ สิ่งที่ทำให้นางคิดไม่ถึงคือนางเกิดความรักต่อบุรุษแปลกหน้าผู้นั้นทั้งยังพูดอีกว่าบุรุษผู้นั้นเป็นคนที่นางรอคอยณตลาดในเมืองเซียนเป่เย่เดินตามหลังกู้รั่วอวินมาอย่างน่าสงสาร มองไปยังสตรีเบื้องหน้าอย่างคับข้องใจ เสี่ยวอวินเหตุใดเจ้าจึงไม่ให้ข้าสังหารนาง หากไม่ใช่เพราะกู้รั่วอวินรั้งเขาไว้ เกรงว่าหลงยอเว่คงไม่ใช่แค่กระเด็นออกไปเช่นนั้น เสี่ยวเย่ กู้รั่วอวินหยุดเดินมุมปากประดับรอยยิ้มเย็นชา ข้าไม่ได้ขัดแย้งกับพรรคโอสถแต่ว่าพวกเขาเคยทำร้ายคนของข้า เจ้าคิดว่าข้าจะละเว้นพวกเขาง่ายๆหรือเซียนเป่เย่ส่ายหน้าเสี่ยวอวินของเขาแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ใช่คนจิตใจดีอะไร และเรื่องนี้ทำให้ยิ่งรู้สึกชื่นชมนาง มากขึ้นทุกวัน ดังนั้นกู้รั่วอวินนิ่งเงียบไปชั่วขณะ แค่เรื่องที่พรรคโอสถเคยทำร้ายเว่ยอีอี ข้าก็จะไม่ละเว้นพวกเขา แน่นอน เรื่องเหล่านี้ต้องให้เว่ยอีอีสะสางด้วยตนเอง เจ้าเข้าใจหรือยัง พรรคโอสถนางไม่ยอมละเว้นแน่แต่นางไม่อาจสะสางด้วยตัวเอง ผู้ที่จัดการกับพวกเขาได้มีแค่คนเดียว ในตอนที่รั่วอวินกำลังใคร่ครวญบางอย่างนั้น ทันใดนั้นเสียงคุ้นเคยก็ดังมาจากทิศหนึ่ง หลินหลางคิดไม่ถึงว่าสายตาของเจ้าไม่เลวเลย สามารถค้นพบศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณมาได้ เมื่อครู่ข้าเกือบจะมองผ่านไปแล้ว แต่ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณเล่มนี้ข้าหยิบได้ก่อน ดังนั้นมันควรจะเป็นของข้าหากเจ้าต้องการคืนนี้มาที่ห้องของข้าข้าจะมอบมันให้แก่เจ้าว่าอย่างไร ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม คืนก่อนการทดสอบ สี่ กูหลิงศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณนี้แม้เจ้าจะพบมันก่อนแต่เจ้าก็ไม่ได้สนใจมันทั้งยังคิดว่ามันเป็นของไร้ประโยชน์และโยนมันทิ้งไป แต่เวลานี้ข้าพบมันเจ้าก็คิดจะแย่งไปเป็นมนุษย์เหตุใดจึงไร้ยางอายได้ถึงเพียงนี้ หลินหลางโกรธจนสีหน้าแดงก่ำมองกูหลิงอย่างเดือดดาล ฮ่าฮ่ากูหลิงเหยียดยิ้มเย็นมองใบหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธของหลิงหลางอย่างดูถูก เขาเอ่ยไปว่าหากข้ายอมถอยให้แก่เจ้าเจ้าจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยน หลินหลางหากเจ้ายอมใช้ร่างกายของเจ้าเข้าแลกไม่แน่ว่าข้าอาจจะยอมมอบมันให้แก่เจ้า ราคาของศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณเล่มนี้คิดว่าไม่มีใครไม่รู้ ดังนั้นกูหลิงจะยอมแลกมันกับสตรีนางหนึ่งได้อย่างไร รอให้เขาได้ครอบครองนางก่อนเมื่อถึงเวลานั้นนางก็จะเป็นแค่เศษสวะไร้ค่าเท่านั้น หากยังคิดจะครอบครอง ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณอีกก็ฝันไปเถอะ อาศัยแค่นางถึงอย่างไรก็ไม่มีคุณสมบัติจะควบคุมมัน คู่หลิงเจ้าทำเกินไปแล้ว ศิษย์ของตระกูลตงฟางซึ่งยืนอยู่ด้านข้างไม่อาจทนมองเหตุการณ์ต่อไปได้อีกมองไปทางกูหลิงอย่างเดือดดาล หากไม่ใช่เพราะก่อนการประลองห้ามวิวาทกันด้วยเรื่องส่วนตัว พวกเขาคงซัดเจ้าระยำคนนี้สักหมัด ถึงขนาดกล้าสนใจหลินหลางช่างไม่เห็นตระกูลตงฟางอยู่ในสายตา เหล่าคนตระกูลกู่มองไปยังศิษย์ของตระกูลตงฟางก้าวออกมา พวกเขาก็เริ่มขยับออกมาด้านหน้าบ้างจ้องมอง ไปยังกลุ่มคนตรงหน้า ในเวลานั้นบรรยากาศตึงเครียดขึ้นราวกับว่าทั้งสองฝ่ายจะพุ่งปะทะกันเสียเดี๋ยวนั้น ในตอนที่บรรยากาศตึงเครียดยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นก็มองเหตุการณ์นี้อย่างสนใจ ทันใดนั้น เสียงราบเรียบก็ดังมาจากด้านหลัง แทรกขึ้นกลางวง หลินหลางพวกเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ ข้าให้พวกเจ้าไปหาอาวุธไม่ใช่หรือ หลินหลางและคนอื่นๆ เมื่อได้ยินดังนั้นก็พากันนิ่งชะงักไป ก่อนจะหันกลับมามองผู้ที่เพิ่งมาใหม่ ดวงตะวันที่สาดส่องในยามสายันปกคลุมงานแลกเปลี่ยน ท่ามกลางแสงตะวันสตรีผมสีดำยาวสลวยนางเดิน เข้ามาพร้อมกับแมวในอ้อมแขนสีหน้าสงบนิ่งดวงตาสีดำสว่างดุจสายน้ำเมื่อมองผ่านใครคนผู้นั้นพลันรู้สึกสั่นสะท้านขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสั่นสะท้านมากกว่าคือบุรุษผมสีเงินอาภรณ์สีโลหิตใบหน้าหล่อเหลาเกินใครอีกทั้งในดวงตาของบุรุษผู้นี้เต็มไปด้วยความกระหายเลือด ราวกับไม่ได้รู้สึกถึงสายตาเหล่านั้น กู้รั่วอวินเดินตรงเข้าไปหาหลินหลาง ก่อนจะเอ่ยไปว่า หากเลือกได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ควรกลับเสียที เมื่อพูดจบสายตาของนางก็เบนไปตกอยู่ที่กระบี่ในมือของหลินหลาง กระบี่เล่มนี้พื้นผิวของมันไม่เรียบนักแต่ก็แผ่พลังวิญญาณออกมาจางๆ เป็นกระบี่ที่ไม่เลว กู้รั่วอวินนึกชื่นชมจากใจพูดตามจริงศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณไม่ใช่ศาสตราเทพ ศาสตราเทพชนิดนี้ หากไม่ใช่เพราะการหลอมที่ผิดพลาดก็เป็นเพราะสูญเสียพลังวิญญาณที่เคยมี เหลือไว้เพียงพลังวิญญาณส่วนหนึ่งที่ยากจะสังเกตได้ ดังนั้นศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณจึงมักจะถูกมองว่าเป็นของไร้ประโยชน์ คิดไม่ถึงว่าสายตาของหลินหลางไม่เลวเลย ถึงขนาดแยกแยะศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณได้ แต่ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณในเวลานี้ไม่ได้ดึงดูดนางอีกแล้ว ได้ยินดังนั้นหลิงหลางกัดริมฝีปากแน่น ที่จริงกู่หลิงพูดมาก็ไม่ผิดแม้นางจะพบมันแล้วอย่างไร อาศัยแค่ความสามารถของตนเองถึงอย่างไรก็ไม่มีทางแลกเปลี่ยนศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณมาได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นนางก็วางมันลงที่เดิมก่อนจะส่ายหน้าออกมา หากมันไม่เหมาะกับข้ากระบี่ดีแล้วอย่างไร แม่นางกู้พวกเราไปกันเถอะ ฮ่าฮ่ากูหลิงมองหลินหลางขบขันเสียงเย็น หลินหลางถือว่าเจ้ายังรู้จักประมาณตนรู้ว่าตนเองไม่ได้มีทางได้ครอบครองมัน แต่ข้ายังพูดเช่นเดิมเพียงแค่เจ้ายอมเอาตัวเองเข้าแลก ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณก็จะตกเป็นของเจ้า ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ คืนก่อนการทดสอบ ห้า ถุย เมื่อเขาเอ่ยออกไปดังนั้นหลินหลางก็ถมน้ำลายใส่เขาดวงหน้าเล็กเต็มไปด้วยความเดือดดาล กู่หลิงข้าจะ บอกให้เจ้าอย่าได้หวังเลยข้าหลินหลางแม้จะเป็นคนไร้ประโยชน์ก็จะไม่ยอมตกเป็นของคนต่ำทรามอย่างเจ้า ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณเล่มนี้หากเจ้าอยากได้ก็เชิญเอาไปแม้เจ้าจะมีมันก็ไม่มีทางเอาชนะตระกูลตงฟาง สีหน้าของกูหลิงทอแววบึ้งตึงเขายกมือเช็ดคราบน้ำลายที่เปื้อนใบหน้ามองดวงหน้าเล็กที่แดงก่ำเพราะแรงโทสะอย่างดุดันก่อนจะเหยียดยิ้มเย็น หลินหลางอย่าลืมฐานะเดิมของเจ้าบิดามารดาของเจ้าก็เป็นแค่ขี้ข้าตระกูลกู่ของข้าเจ้าไม่มีทางหลีกหนีความจริงที่ว่าข้าเป็นเจ้านายของเจ้าไปได้ เพราะบิดามารดาผู้ต่ำต้อยของเจ้าไม่ยอมให้เจ้าเป็นอนุภรรยาของข้าจึงได้แอบส่งตัวเจ้าออกมาคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะถูกผู้อาวุโสฉางจินรับไว้เป็นศิษย์แต่ว่าบิดามารดาต่ำศักดิ์ของเจ้ายังอยู่ในตระกูลกู่ รีบคุกเข่าขออภัยข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นรอเมื่อข้ากลับถึงตระกูลข้าจะทำให้บิดามารดาของเจ้าต้องทุกข์ทรมานและให้พวกเขาได้รู้ว่าพวกเขาได้เลี้ยงบุตรสาวที่เนรคุณคน คำพูดนี้ทำให้กู้รั่วอวินขมวดคิ้วแน่นนางคิดไม่ถึงว่าหลินหลางและกู่หลิงจะมีความสัมพันธ์กันเช่นนี้ อย่าว่าแต่นางเลยแม้แต่คนของตระกูลตงฟางคนอื่นๆก็นึกไม่ถึง พวกเขามองไปทางหลินหลางอย่างตกตะลึงเจ้าร่างระหงของหลินหลางสั่นสะท้านด้วยความโกรธดวงตาเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตานางคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กู่หลิงพูดถึงฐานะเดิมของนาง นึกถึงความอัปยศในอดีตใบหน้าของนางก็ยิ่งขาวซีดน้ำตาคลอ กู่หลิงจงใจจงใจพูดฐานะที่เคยเป็นสาวใช้ของนางออกมาทำให้คนของตระกูลตงฟางได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนางเป็นคนชั้นใดจงใจให้พวกเขาดูถูกนาง นี่เป็นค่าตอบแทนที่นางปฏิเสธเขาในตอนที่หลินหลางรู้สึกหวาดกลัวเต็มหัวใจมือข้างหนึ่งวางลงบนไหล่ของนางความอบอุ่นจากฝ่ามือทำให้ใจของหลินหลางค่อยๆสงบลง ในเมื่อหลินหลางถูกผู้อาวุโสฉางจินรับไว้เป็นศิษย์ถ้าอย่างนั้นนางก็ถือเป็นคนของตระกูลตงฟางตระกูลกู่ไม่มีคุณสมบัติที่จะให้ศิษย์ของตระกูลตงฟางเป็นคนในปกครอง กู้รั่วอวินยกยิ้มมุมปากเอ่ยออกไปด้วยท่าทีไม่ทุกข์ร้อนส่วนบิดามารดาของหลินหลางพวกเราตระกูลตงฟาง จะไม่ทวงคืนจากตระกูลกู่แต่จะให้ตระกูลกู่ส่งตัวพวกเขาให้ตระกูลตงฟางด้วยเกี้ยวหลังใหญ่ หลินหลางนิ่งอึ้งไปเงยหน้ามองกู้รั่วอวินทั้งน้ำตา พูดตามจริงหลายปีมานี้นางคิดถึงบิดามารดาที่ตระกูลกู่มาโดยตลอดในปีนั้นตระกูลตงฟางรับคนจนตรอกเช่นนางไว้ทั้งยังให้โอกาสนางได้ก้าวหน้าขึ้นด้วยเหตุนี้นางจึงไม่คิดจะรบกวนตระกูลตงฟางให้รับบิดามารดามาอยู่ด้วยกัน ถึงอย่างไรตระกูลกู่ก็แข็งแกร่งเทียบเท่ากับตระกูลตงฟางเช่นนี้แล้วนางจะใช้เรื่องส่วนตัวของตนเองมาถ่วงรั้ง ตระกูลตงฟางได้อย่างไรดังนั้นแม้แต่อาจารย์ก็ไม่รู้ถึงอดีตของนาง นางทนกับความรู้สึกผิดที่มีต่อบิดามารดาเพียงลำพัง แต่มาวันนี้คำพูดของรั่วอวินทำให้หัวใจของหลินหลางรู้สึกอบอุ่นขึ้น น้ำตาเอ่อล้นออกมาไม่ขาดสายนางรีบยกมือขึ้นปิดหน้า แต่หยาดน้ำตาก็ไหลซึมระหว่างนิ้วออกมา ศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณเล่มนี้แม้จะไม่เลว แต่ก็เป็นจริงอย่างที่เจ้าว่ามันไม่เหมาะกับเจ้าเมื่อถึงเวลาข้าจะมอบอันที่ดีกว่าให้เจ้า กู้รั่วอวินหันกลับมามองหลินหลาง ก่อนจะเอ่ยออกมาดังนั้นหลินหลางรีบเช็ดน้ำตาและพยักหน้ารับ ขอบคุณแม่นางกู้ข้าไม่ได้ต้องการอาวุธที่วิเศษอะไร แค่คล่องมือก็พอ ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า คืนก่อนการทดสอบ หก อาวุธที่ดียิ่งกว่าศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณ ก็คือศาสตราเทพทว่าในใต้หล้าศาสตราเทพมีไม่กี่เล่มเท่านั้น แม้ ในมือของแม่นางกู้มีศาสตราเทพอยู่ แต่คงไม่ยกมันแก่ผู้อื่นโดยง่าย แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ในใจของหลินหลาง ก็เต็มไปด้วยความตื้นตัน เพราะนอกจากอาจารย์และบิดามารดาแล้ว นางก็ยืนหยัดเพียงลำพังมาโดยตลอด เฮ้อ กูหลิงสบถเสียงเย็นเอ่ยออกมาอย่างดูถูกว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอดูว่าเจ้าจะมีความสามารถอะไรทำให้ข้าส่งตัวบิดามารดาคืนให้นาง อีกทั้งอาวุธที่ไร้กาจกว่าศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณ คิดว่าแม้แต่เจ้าก็คงไม่มี พูดง่ายๆคือข้าจะชี้แนะเจ้าสักอย่างหากคิดจะทำเรื่องต่ำทรามระวังจะถูกฟ้าผ่า อย่าคิดว่าเจ้าเป็นนายหญิงแห่งห้องโถงร้อยเทวาอะไรนั่น แล้วข้าจะต้องเกรงกลัวพูดตามตรงในใต้หล้าคนวัยเดียวกันที่จะทำให้ข้าหวั่นเกรงได้ คงมีแค่หลงยอเว่และจั่วซ่างเฉินแล้วเจ้าเป็นใคร กู้รั่วอวินคลี่ยิ้มบางแต่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมานางโบกมือไปมาก่อนจะเอ่ยต่อไปว่าพวกเราไปกันเถอะก่อนการทดสอบยังมีเวลาอีกครึ่งเดือน พวกเราต้องใช้เวลาครึ่งเดือนมาฝึกฝนให้ดี เมื่อพูดจบนางก็เดินจากไปพร้อมเซียนเป๋เย่ คล้อยหลังกู้รั่วอวินเหล่าศิษย์ของตระกูลตงฟางโอบล้อมหลินหลางไว้ต่างพากันเอ่ยปลอบใจนาง หลินหลางเหตุใดเจ้าจึงไม่เคยบอกเรื่องฐานะของเจ้ากับข้ามาก่อนเลย มีหน้าละหลายปีก่อนตอนที่กู่หลิงเห็นเจ้าก็มีท่าทีประหลาดใจ ทั้งยังชอบมาก่อกวนเจ้าคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้กับตระกูลกู่ ตระกูลกู่ทำเกินไปแล้วถึงอย่างไรเวลานี้เจ้าก็เป็นคนของตระกูลตงฟาง เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสฉางจินฐานะของเจ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าศิษย์ของตระกูลเหล่านั้น พวกเขามีสิทธิ์อะไรมาพูดว่าเจ้าเป็นข้าบริวารของพวกเขา หลินหลางแม่นางกู้ก็บอกแล้วไม่ใช่หรือจะให้ตระกูลกู่ส่งตัวบิดามารดาคืนแก่เจ้า แม่นางกู้เป็นผู้ที่มีความสามารถจะต้องทำได้แน่พวกเราเชื่อนางเถอะอีกไม่นานเจ้าก็จะได้อยู่กับบิดามารดาแล้ว ใช่เรื่องนี้เจ้าควรบอกกับนายท่านตั้งนานแล้ว เหตุใดจึงเอาแต่เก็บงำไว้ผู้เดียว แม้แต่พวกเราก็ไม่ยอมบอก พวกเราไม่ใช่สหายของเจ้าหรือตั้งแต่แรกหลินหลางยังนึกกังวลอยู่ว่าหากศิษย์ตระกูลตงฟางรู้ถึงฐานะของนางจะต้องดูถูก แต่เมื่อได้ฟังคำพูดที่ห่วงใยและตำหนิของทุกคน ดวงตาแดงก่ำหยาดน้ำตาค่อยๆหลั่งรินอีกครั้ง ขอบคุณขอบคุณพวกเจ้าข้าข้ามัน นึกอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ออกเหมือนมันจุกในอกได้แต่มองทุกคนทั้งน้ำตา พอแล้วอย่าพูดอะไรอีกเลยพวกเรารีบไปเถอะบุรุษหนุ่มในอภรณ์สีครามเอ่ยขึ้นเขาตบไหล่ของนางอย่างปลอบใจพร้อมเอ่ยต่อไปว่าบิดามารดาของเจ้าจะไม่เป็นอะไรเจ้าเชื่อแม่นางกู้เถอะ อือหลินหลางพยักหน้ารับในวินาทีนั้นในใจของนางเต็มไปด้วยความอบอุ่น ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนก่อนถึงการทดสอบเทพภายในระยะเวลาครึ่งเดือนตัวแทนของตระกูลตงฟางกำลังฝึกฝนอย่างหนักเห็นได้ชัดว่าในระยะเวลาครึ่งเดือนนี้ความสามารถของทุกคนก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วมีบางคนที่บรรลุพลังลมปราณได้อีกขั้นนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงเวลานี้ในที่สุดคนที่กู้รั่วอวินรอคอยก็มาถึง อาจารย์เว่ยอีอีพุ่งเข้าไปหากู้รั่วอวินอย่างรวดเร็วบนใบหน้างามทอยิ้มสดใสทำให้อู่ยอเว่ซึ่งอยู่ด้านหลังถึงกับงวยงง อาจารย์หรืออาจารย์ป้าเรียกขานกู้รั่วอวินว่าอาจารย์ถ้าอย่างนั้นนางควรเรียกอีกฝ่ายว่าอาจารย์ยาย เมื่อคิดว่าต้องเรียกสตรีที่อ่อนวัยกว่าตอนว่าอาจารย์ยายอู่ยอเว่ถึงกับทำสีหน้ากระอักกระอ่วนไม่รู้จริงๆว่าหากอาจารย์ได้มาเห็นเหตุการณ์นี้จะมีท่าทีอย่างไร ถึงอย่างนั้นไปชวนซึ่งติดตามมาด้วยก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรดวงหน้าน่ารักน่าชังมองสิ่งรอบกายอย่างสนอกสนใจก่อนจะเบนสายตากลับมาสนใจใบหน้างามของกู้รั่วอวิน ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบหก คืนก่อนการทดสอบเจ็ด อาจารย์ข้าทราบเรื่องทั้งหมดแล้วการประลองในครั้งนี้ข้าไม่มีวันพ่ายแพ้ เว่ยอีอีเงยหน้าขึ้นมองไปยังรั่วอวินในวินาทีนั้นใบหน้าทรงเสน่ห์ยั่วยวนทอแววมุ่งมั่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งยังมีความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในใจกี่ปีแล้วกี่ปีแล้วที่นางถูกปลุกให้ตื่นด้วยฝันร้าย เพียงแค่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นในใจของนางก็เจ็บปวดจนแทบจะแหลกสลาย มาวันนี้ในที่สุดนางก็มีพละกำลังที่จะเผชิญหน้ากับพรรคโอสถแล้วไม่ต้องมีชีวิตอย่างหลบหลบซ่อนซ่อนอีกต่อไป ดีกู้รั่วอวินพยักหน้ารับปู่ยอเว่เจ้ากลับไปที่พักโอสถเว่ยอีอีไปชวนพวกเจ้าตามข้ามา เจ้าค่ะปู่ยอเว่ลังเลใจอยู่ชั่วขณะก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนปู่ยอเว่น้อมรับคำสั่งอาจารย์ยาย พวกเราไปเถอะกู้รั่วอวินไม่ได้เอ่ยอะไรอีกนางนำเว่ยอีอีและไปชวนไปยังลานฝึกของศิษย์ตระกูลตงฟาง ในเวลานี้ภายในลานฝึกเหล่าศิษย์ทุกคนมีท่าทีสงบนิ่งเพื่อรอใครบางคน เมื่อเห็นกู้รั่วอวินเดินนำคนแปลกหน้าสองคนเข้ามาดวงตาของทุกคนก็ทอประกายแต่ก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนใดๆการฝึกฝนในตลอดเวลาครึ่งเดือนทำให้พวกเขาละทิ้งความสบายกลายเป็นเหมือนทหารที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เวลาครึ่งเดือนส่วนใหญ่ก็มีความเปลี่ยนแปลงมีหลายคนที่บรรลุปราณราชาขั้นสูงได้คนอื่นๆก้าวหน้าถึงขั้นกลางกู้รั่วอวินพยักหน้าอย่างพึงพอใจก่อนจะเบนสายตามาตกอยู่ที่ร่างของหลินหลาง ร่างของหลินหลางพลันสั่นสะท้านขึ้นนางได้แต่ก้มหน้าลงอย่างละอายใจ แม่นางกู้ขออภัยข้าไม่อาจก้าวหน้าได้ค่ะเวลาครึ่งเดือนมานี้ทั้งๆที่นางก็ขยันขันแข็งพยายามมากกว่าทุกคนเสียด้วยซ้ำทั้งหมดก็เพื่อให้ตนเองแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะกูหลิงได้แต่ไม่ว่านางจะทุ่มเทอย่างไรก็เป็นเหมือนขวดที่อุดตันไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่อาจก้าวหน้าได้ ยิ่งคิดนางก็ยิ่งกำหมัดแน่นในเวลานั้นอารมณ์มากมายอัดแน่นอยู่เต็มอกจนทำให้นางรู้สึกหายใจไม่ออก นางรู้ดีหากพลาดครั้งนี้ไปนางก็จะไม่มีโอกาสเอาชนะกูหลิงได้อีก หลินหลางเรื่องนี้โทษเจ้าไม่ได้เจ้าเพิ่งบรรลุปราณราชาขั้นต้นได้ไม่นานคงไม่อาจก้าวหน้าได้รวดเร็วเช่นนี้ บุรุษผู้หนึ่งกลัวว่ากู้รั่วอวินจะตำหนินางจึงรีบออกตัวอธิบายแทน กู้รั่วอวินไม่ได้เอ่ยอะไรออกมามองหลินหลางนิ่งๆราวกับรับรู้ได้ถึงสายตานั้นหลินหลางยิ่งก้มหน้าลงต่ำไปอีก นึกอยากฝังตัวเองในเศษฝุ่นเสียเดี๋ยวนั้นข้าเคยบอกแล้วข้าจะให้คนกลุ่มหนึ่งมาเปลี่ยนตัวกับพวกเจ้าเวลานี้ข้านำคนมาสองคนข้าจะให้เป็นตัวแทนของสองคนในหมู่พวกเจ้าไม่ทราบว่าใครมีความเห็นอะไรบ้าง ผู้คนพากันนิ่งอึ้งมองไปยังสองคนด้านหลังกู้รั่วอวิน หลังจากที่เห็นใบหน้าซื่อของไปชวนเหล่าศิษย์ของตระกูลตงฟางก็พากันตื่นตะลึง แม่นางกู้จะให้เด็กอายุสิบกว่าปีเป็นตัวแทนของพวกเขา เด็กคนนี้จะทำได้หรือแม้ในใจของทุกคนจะสงสัยอย่างไรแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาพวกเขาเคารพการตัดสินใจของกู้รั่วอวิน แม่นางกู้โปรดให้โอกาสข้าสักครั้งหลินหลางรีบเอ่ยออกมาคนเหล่านี้ล้วนบรรลุปราณราชาขั้นกลางได้แล้ว มีแค่นางและศิษย์อีกคนที่ยังเป็นขั้นต้นหากคิดจะใช้ตัวแทนคนที่น่าจะถูกสองคนนั้นแทนก็คือพวกนาง แม้ข้าไม่อาจก้าวหน้าได้แต่ข้าจะไม่แพ้โปรดให้โอกาสข้าได้เข้าประลองด้วยเถอะกู้รั่วอวินนิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะเอ่ยออกมาได้ข้าจะให้โอกาสนี้แก่เจ้าหากมีคนที่พวกเขาจะสับเปลี่ยนแทนเจ้าได้ข้าจะให้เจ้าเข้าประลอง ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คืนก่อนการทดสอบแปด เมื่อเอ่ยออกไปดังนั้นบุรุษหนุ่มในอาภรณ์สีครามซึ่งเป็นคนเดียวกับผู้ที่เอ่ยปากพูดแทนหลินหลางเมื่อครู่รีบ หันกลับมาและเอ่ยว่าแม่นางกู้ข้ายินดีถอนตัวจากการทดสอบแทนหลินหลาง ตงฟางเหินขอบใจหลินหลางมองบุรุษหนุ่มผู้นั้นอย่างตื้นตันใจพร้อมทั้งเอ่ยออกไป เห็นหญิงสาวมองมาด้วยสายตาขอบคุณสีหน้าของตงฟางเหินแดงระเรื่อเอาก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมส่ายหน้าไปมาเอ่ยต่อไปว่าหลินหลางเจ้าไม่ต้องขอบใจข้าจำเอาไว้เจ้าต้องซัดเจ้าระยำกู่หลิงให้หมอบข้าจะเป็นกำลังใจให้เจ้า เขายกกำปั้นส่งยิ้มให้นางหลินหลางสะอื้นให้ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีกเก็บความซาบซึ้งไว้ในใจ ในเมื่อเรื่องคนที่เป็นตัวแทนก็กำหนดเรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องเตรียมพร้อมรับการทดสอบในวันพรุ่งนี้พวกเจ้าไปฝึกต่อเถิดหลินหลางอีกประเดี๋ยวเจ้ามากับข้า เมื่อพูดจบกู้รั่วอวินก็เดินจากไปเมื่อเห็นดังนั้นหลินหลางรีบติดตามกู้รั่วอวินออกไปในสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ภายในห้องสายตาพัดเข้ามาผ้าม่านของเตียงปลิวไปตามแรงนั้น กู้รั่วอวินนั่งตรงด้านหน้าของโต๊ะมองสตรีซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าก่อนจะเริ่มเอ่ยกับอีกฝ่ายว่าคนอื่นๆที่เหลือต่างได้รับอาวุธที่พึงพอใจจากงานแลกเปลี่ยนแล้วมีแค่เจ้าที่ยังไม่ได้ในตอนนั้นข้าเคยพูดไปแล้วว่าจะมอบอาวุธที่ดีกว่าสัตราเทพไร้จิตวิญญาณแก่เจ้ากระบี่เล่มนี้ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าเจ้าลองดูว่าจะใช้ได้หรือไม่ เมื่อพูดจบนางก็นำมันออกมาในตอนที่เพิ่งจะรับกระบี่มาคลื่นพลังวิญญาณพลันแผ่กำจายทำให้รู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่ง หลินหลางนิ่งอึ้งไปมองกระบี่ในมือของกู้รั่วอวินอย่างตกตะลึงริมฝีปากสั่นระริกไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไร ศาสตราเทพถูกต้องมีเพียงศาสตราเทพเท่านั้นจึงจะมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ที่แท้คำพูดที่นางบอกว่าจะให้อาวุธที่ดีกว่าศาสตราเทพไร้จิตวิญญาณนั้นเป็นเรื่องจริง แม่นางกู้นี่มันมีค่ามากเกินไปค่าหลินหลางกัดปากแน่นมองกู้รั่วอวินอย่างซาบซึ้งใจ ศาสตราเทพเพียงเล่มเดียวหากเรื่องนี้แพร่ออกไปเกรงว่าแม้แต่ไตรทันธรณีก็ต้องตื่นตระหนกแต่กู้รั่วอวิน กลับยกมันให้กับนางพระคุณครั้งนี้แม้จะใช้ทั้งชีวิตก็ไม่อาจทดแทนได้หมด ศาสตราเทพนี้เจ้าพกติดตัวไว้เพียงแต่ว่าหากไม่ถึงคราวจำเป็นจริงๆห้ามนำออกมาใช้ น้ำเสียงที่สงบนิ่งของอีกฝ่ายทำให้หลินหลางใจสั่นมองศาสตราเทพที่วางอยู่ตรงหน้าค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึก เอ่ยต่อไปว่าได้แม่นางกู้ศาสตราเทพที่ท่านมอบให้ข้าเล่มนี้ข้าจะรับไว้แต่ว่าข้าจะไม่นำมันออกมาใช้ในการทดสอบข้าจะพึ่งพาความสามารถของตัวเองเอาชนะกู้หลิงให้จงได้ อัญญประกาศคู่ในวินาทีนั้นในใจของนางเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าอย่างไรจะไม่ยอมนำศาสตราเทพออกมาใช้อย่างเด็ดขาดและจะไม่ทำให้แม่นางกู้เดือดร้อนแม้จะพึ่งพาแค่ความสามารถของตนแต่นางจะไม่มีวันแพ้ กู้รั่วอวินคลี่ยิ้มเหตุผลที่นางยอมให้หลินหลางเข้าร่วมการทดสอบเพราะเห็นความมุ่งมั่นของนาง หากมีจิตใจเช่นนี้การประลองครั้งนี้ไม่แน่ว่าหลินหลางอาจจะประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ก็เป็นได้ เจ้าไปเตรียมตัวสำหรับการประลองในวันพรุ่งนี้เถอะไม่ว่าอย่างไรพวกเราตระกูลตงฟางจะต้องเป็นที่หนึ่งในการทดสอบเทพ ในตอนที่พูดกู้รั่วอวินเบนสายตาลงต่ำดวงตาทอแววจากก้นบึ้ง ท่านพี่ท่านรอข้าก่อนข้าจะไปหาท่านพี่พักจิตวิญญาณเมื่อถึงเวลานั้นทั้งพักจิตวิญญาณจะไม่มีใครทำร้ายท่านได้อีก เพียงแต่ไม่รู้ว่าเวลานี้ยอวี่เอ๋ออยู่ที่ใด เมื่อนึกถึงเซี่ยหลิงยอวี่ใบหน้าของกู้รั่วอวินทอแวววิตกกังวล ก่อนหน้านี้ได้พบกันในเวลาสั้นๆไม่คิดเลยว่าต้องแยกจากกันอีกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบหน้ากันอีกครั้ง แต่กู้รั่วอวินก็เชื่อว่าเขาจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยอยู่ที่ไหนสักแห่งรอให้การทดสอบผ่าน